สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับหมูอ้วนนะคะ วันนี้เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาทุกคนไปดูกันตำข้าวปูของบ้านเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนึ่งข้าวก่อนนะคะ หมูอ้วนตื่นสายนะคะ ตอนนี้แม่ก็นึ่งข้าวไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวหมูอ้วนไปดูพาไปดูนะคะ ตรงนี้เลยนึ่งข้าวสองชั้นนะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็นน้ำชั้นนี้กับชั้นนี้ก็จะเป็นข้าว นี่เลย ข้าวเหนียวลืมผัว น่ากินมาก ตอนนี้นะคะ อากาศหนาวมาก ลูกลินกับ ลูกสาวตื่นแล้ว นั่งผิงไฟกับคุณพ่อ วรวุฒิ ลูกชาย
ลูกชายงอน แม่ก็จะ ตัดออกนิดหน่อย หายแล้วเหรอ จะไป อะไรก็ไปเตากันละ
แม่หาไข่ที่ซ่อนไว้ บายบายกล้องหน่อยสิ บายบายกล้องหน่อยเร็ว ไปดูหน้าลูกชายตอนเพิ่งตื่นสิเป็นไงฮะ ทำไมเนี่ย ทำไมจ้าเป็นอะไร <laughs> ดูลูกสาว จ้าเอ
ขึ้นแล้ว
เอาอย่างเดียว
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะครับ หมูอ้วนกับแม่นะครับ ก็จะยกข้าวไปตำแล้ว ข้าวเหนียวดำงามๆเลย
อร่อย
ดำๆม่วงๆเข้มๆ จะตำตรง ไอ้กระสอบนี้นะครับ
นี่เตาปัวเลยฮะ
เดี๋ยวรอแม่มาปูอีกอันนึงก่อนนะครับ
เอ๊ะล้างวงเลยจริงว่าภาษาไทย
ลัง
ลัง ก่อนเราจะ เทเราต้อง เอาไข่ทาหรือไม่ก็น้ำมันนะเนาะ
ไข่ไก่สีเหลืองนะครับทาเอ้ยไม่ใช่ทาลองๆสักหน่อยจะได้ไม่ติดกระสอบนะครับง่ายๆเลย
จริงๆต้องใช้น้ำมันก็ได้นะ น้ำมันพืช
แต่น้ำมันจะไม่อร่อย
<laughs> ไม่แต่น้ำมันพืชจะทำให้ไม่ติดกระสอบเลย
แต่อยู่ได้นานไม่เท่าไข่
อยู่ได้นานพอกันแหละแช่ช่องฟิตเอาไว้
<laughs> อ๋อนี่เลยมือกล้องนะครับ <laughs> มือกล้องจำเป็น อ๋อลูกไม่สบายลองละ ไม่ใช่แบบไม่สบายไม่สบายตัวครับดู <laughs> ก็เอาข้าวที่นึ่งให้ สุกแล้วนะครับแล้วก็เอามาตำแค่นั้นเองนะครับตำให้เละๆแค่นั้นแหละนะครับ
ตำยังไงก็ได้จะใช้วิธีไหนตำก็ได้
ง่ายๆ
ให้มันเละ
หรือบางคนเอาเครื่องมาบดเลยนะครับแต่บดมันจะไม่ค่อยอร่อย ดูว่าหมูอ้วนจะตำได้เละหรือเปล่านะครับในวันนี้ แรงๆหมูอ้วนแรงๆเลย ตบๆเลย
มาตัวมากวนซะ
<laughs>
เรา ดันข้าวออก
วันนี้หมูอ้วนจะเหมาคนเดียวนะครับ <laughs> ตีให้เละเลย
ไม่ไหวมั้ง
<laughs> แรงเริ่มหมดแล้วนะครับ ก็ผลัดกับแม่นะครับหมูอ้วน
อยากจะ
โอ้ ไซลิงก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ข้างหลังนู่นนะครับ
ต่อฮะ ถ่ายไปลูกร้องไห้ไป
หลังจากตำให้เละประมาณนี้นะครับ แม่กับหมูอ้วนนะครับก็จะห่อใส่ใบตองแล้ว เดี๋ยวแม่ก็จะจับเป็นก้อนนะครับแล้วก็ ปั้นแล้วหมูอ้วนก็ เอาไปพับใส่ใบตองเลย
แล้วเราก็จะได้ข้าวปุ๊ก
นี่ ก็ไปวางนะครับ ก็บีบให้แบนๆก็ได้แล้วง่ายๆ ง่ายๆนะครับ ไปช่วยแม่ทำ อ๋อ ต้องเอามือทาไข่เหลืองนะครับจะได้แบบไม่ติดมือ แล้วก็ ปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนให้พอดีนะครับแล้วก็ เนี่ยก็โยนใส่ใบตองนะครับแล้วก็ ผมก็บีบนะครับ อันนี้เป็นรอบสองแล้วนะครับอันนี้ แล้วก็เอามาไว้ตรงนี้นะครับนี่เลยก็ได้เยอะแล้ว หม้อแรกคือนู้นอันนี้ ไม่ใช่หม้อสองอันนี้หม้อสองนั่นแหละแต่รอบสองแต่ว่ายังเหลืออีกรอบหนึ่งครับอยู่ในหม้อครึ่งหนึ่งหม้อสองเนี่ยมันเยอะ
ได้ตำหรือยัง
ยังเลย
<laughs>
แม่ตำอย่างเดียว เป็นหนักทำตำนี่หว่า
ตอนนี้เจ้าวรวุฒิก็อยู่กับพี่จงนะคะให้พี่จงป้อนข้าว แต่จริงๆกินเองได้นะแต่ว่าขี้เกียจอย่าอ้อน <laughs> ไปขอไข่ ย่างมากิน ส่วนเจ้าลูกสาวก็ให้คนนี้เลี้ยงนะคะตอนนี้หลับเป็นที่เรียบร้อย สบายใจเฉิบเลย
นะครับเอาทำกับข้าวเสร็จแล้วเหรอ
ฮะ
ทำกับข้าวเสร็จแล้ว
ยังต้มไว้ใน
ไม่กินเยอะ
ตอนนี้เราก็จะตามรอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายไหม <laughs> ดูทำหน้า ไม่รู้ไปชี้เลย ไอ้ลูกลิงกินไข่เฮ้ยใส่ปากหมดเลยเหรอ ไหนให้ดูหน่อยสิ ให้ดูหน่อย ให้ดูหน่อยเร็ว ให้แม่ดู <laughs> เต็มปากเลย โจะกินหน่อยหนึ่งสิ นี่เลย เอ้ยเย้ ดูโว้ย
ดู
<laughs> อยากโชว์ฝีมือซะหน่อยกระเด็นหมดเลย
ตอนแรกต้องเบาๆก่อน
ใช่
นวดๆเหมือนกับให้ไม่กระเด็น
ค่อยๆสิ ไอโชว์พลังเลยแรงๆสิ <laughs> ตัดภาพมาที่ลูกลิง บอกว่าขึ้นไม่ได้ อันนี้ตามเองนะคะ แล้วก็ทำเองจับเองขยับเองพลิกเอง หนีนะ อย่าไปใกล้พ่อนะ ปั้นอะไร
ปั้นสัตว์เลี้ยง
อะไรบ้าง วัว
ม้าวัว ไก่หมูควายไม่มี
ควาย <laughs> มันเยอะเกินเปล่าเนี่ย
ไม่เยอะ นี่แหละ ทาน้ำมันจนแบบไม่ติดมือ
<laughs> มันเยอะเกิน
อะไรเยอะนะ
น้ำมันเยอะเกิน
อ๋อเออจริง จะได้ไม่ติดมือไง
โอ้โหแล้วจะไปอันนี้คืออะไรลูกหรือขาเนี่ย
ขา
อันนี้คืออะไร
นี่วัว
วัว
ยังไม่เป็นตัวเนี่ย เดี๋ยวก็เป็น
<laughs> ได้ ได้มีโย อยู่เลยกูเด่นเดียว อย่าลืมปั้นเขายาวๆนะ
ได้เลย
ไหนดูดิเป็นรูปเป็นร่างเลย
<laughs> ยัง
กลับด้านดิ กลับด้านดู เป็นรูปเป็นร่างหรือยังเนี่ย
หัวอยู่นี่
อ้าวนึกว่าหัวอยู่นี่
<laughs> อันนั้นหาง
<laughs>
หัวอยู่ทางนี้ นี่หางนี้นี่ไม่ใช่หัว
เฮ้ย
หางยาวมาก
หางยาวโอ้โหทำไมเอ๊ะนี่ วัวจะวัวจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ใช่หัวตัวอ้วนไง
<laughs>
เราจะได้อ้วนๆไง
ดูสีหน้าคนปั้น เห็นแล้ว ตอนนี้กำลังปั้นอะไรอยู่
หมู
อันนี้คือหมูเหรอ แล้วไอ้ลูกๆนี้คืออะไร
ลูกหมูเนี่ยหมูตัวอ้วนมีลูกเยอะเลย
ในหัว
มันอ้วนเกินไงมองไม่เห็นหัวแล้วหมูตัวอ้วนๆอันนี้ไก่นี่
<laughs> ทำไมไก่มีขาวอ่ะ
ไม่ใช่เขามันคือหงอน
อันนี้
หัวหงอน ขาหางนี่แล้วก็ลูกๆตามเต็มเลย
ทำไมหัวไก่เป็นอย่างเงี้ย
ก็แค่นี้แหละ
<laughs>
<laughs> อันนี้ม้าอันนี้
ไดโนเสาร์
ม้า
ไดโนเสาร์เนี่ย
ไม่ใช่ม้านี่แม่ม้าลูกม้านี่มีลูกด้วย
ทำไมไม่มีขาล่ะ
ขามัน มีแต่มองไม่เห็น
<laughs> อันนี้อะไร
อันนี้วัวนี่เห็นเขาก็รู้แล้วว่าเป็นวัว
อันนี้ขี้เหรอ
ลูกวัว ลูกวัวตามแม่วัวอยู่
<laughs> ไม่ขามันติดกันละ
แค่นั้นแหละดูให้เป็นขาแค่นั้นแหละ
ดูขาวัว
เขาว่าสวยงาม
เขานี่ยังรู้ว่าเป็นขาวอยู่แต่ดูหน้าดิแล้วดูตัวดิดูหางอันนี้เหมือนขี้เลย
มันติดมือถ้าไม่ติดมือนี่จะปั้นได้สวยงามเลย
แย่
แล้วนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ YouTube ไง
YouTube เลยเนี่ยโลโก้ YouTube ด้วย
ใช่อันนี้คือโลกทองอันนี้คือโลกเงิน ขอให้ได้โลกทองโลกเงิน ในเร็ววัน <laughs> อันนี้คือหมูอ่ะดูไม่ค่อยออก 1 2 3 4 5 6 7โหได้ลูกหมู7ตัว อันนี้ก็ลูกไก่5ตัวอันนี้ลูกม้า1ตัวมันได้ลูกสาวเลยเนี่ย ปั้นเสร็จหรือยัง
เรียบร้อยครบแล้ว
อันนี้ปั้นไว้ทำอะไร
เนี่ย
ไม่ถึงอะความหมายอะ
เป็นนี่ไงเป็นปีใหม่ไงเขาก็ปั้นกันเรียกขวัญไงแล้วก็ทำให้สัตว์เลี้ยงของเราอ่ะ จะได้แบบไม่ป่วยไม่ตายอะไรไง ออกลูกออกหลานมาเยอะๆ
งอกเงยมี นั่นแหละ
นี่มีลูกเนี่ยไก่ลูกเต็มเลยหมูก็ลูกเต็มเลย ประมาณนี้
มี YouTube ด้วยอ่ะ
นี่วันนี้ก็ได้เท่านี้เยอะเลย
1กะละมัง เขาปุ๊ก1 กะละมังเลยเอาปิ้งกินดีกว่า
เยอะเลยทีเดียว ได้ ก็จะอยู่ในนี้
ปิ้งกินเลยสดๆร้อนๆ ไฟดับหมดแล้วก่อไฟใหม่กำลังได้
เห็นไหมใช้ตะแกรงไงนี่ไง แกงก็ได้ ได้ หลังจากปิ้งมาสักพักหนึ่งนะครับก็สุกเรียบร้อยนี่เลย แกะจากใบตองได้อย่างง่ายๆนะครับ
หรือใครจะกินแบบกรอบๆก็ให้มันเป็นสีน้ำตาลนิดๆแล้วก็กินอร่อยมากกรอบก็อร่อย
นี่คือเพิ่งตำนะครับเพิ่งตำที่จริงก็กินได้เลยแต่ว่า เอามาทำแบบนี้นะครับจะได้แบบ เท่ๆนะครับไม่ติดมือนะครับข้างนอกก็จะกรอบๆหน่อยข้างในก็นุ่มๆนะครับ
ถ้าคิดได้จะมาไป
แต่ถ้าเราตำไว้หลายวันเนี่ยต้องปิ้งก่อนนะครับเพราะมันจะเริ่มแข็งแล้วก็ เย็นนะครับ นี่เลยปิ้งเสร็จก็จะนี้ร้อนมาก <laughs> เอาไป โอ้ร้อนสุดๆ
นี่โอ้ร้อนร้อน โอ้ปิดก่อนปิดก่อน
ส่วนลูกนี้นะครับเนี่ยถ้ายังไม่สุกเนี่ยถ้าสุกมันก็จะ ข้างนอกแห้งนะครับแกะได้อย่างง่ายๆแต่ต้องปิ้งไฟแบบพวกปิ้งหมูอะไรอย่างนี้นะครับถ้าไฟลุกๆเนี่ยเดี๋ยวใบตองจะไหม้ซะก่อน
เห็นไหม
เนี่ยถ้ายังไม่นี่เนี่ยมันจะแกะไม่ออกนะครับมันจะยังติดๆอยู่
ว้าว ร้อนมาก
<laughs>
โอ้ยมันก็จะยืดยืด คู่ควันขึ้นดูสองควันดูดิร้อนสุดๆอ่ะจับสิ เทนมเทนมกินกับนมกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยจริงๆเอานมใส่ในถ้วยจะได้กินง่ายเนาะ โอ้ยหยดหยดหยดดีให้แม่กินก่อนนะ หยดใส่ค่ะกูกินป่ะ
แม่กิน
<laughs> นี่ไงอยู่นี่ <laughs> อยู่นี่
ก็กินแม่ให้กินแล้วไม่กินเอาแม่ใส่ให้เราทำเพิ่มหน่อย
นี่ว้าว ข้างในนุ่มข้างนอกกรอบ
อร่อยมาก ฮะ อร่อยไหม อร่อยไหม
น้ำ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 
โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะเดี๋ยวเราจะขอตัวไปกินข้าวปุ๊กกันต่อนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องหมูอ้วนด้วยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายกันเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
จะพบกันนะ นิกากา
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
ขอตัวไปกินข้าวปูก่อนนะ
เราจะ กินกับปูก่อนนะ
บ๊ายบาย กินแล้วกินแล้วดีอ่ะ ไม่กินแล้วเหรอ ไม่กินแล้วนะ
กิน
อร่อย ชาร์จได้เลย อร่อยไหม เยี่ยม
แล้วมีขายไหมหมูอ้วนถ้าคน FC อยากกิน
ไม่มือ
อ้าวแล้วเขาจะไปกินได้ที่ไหนแล้วเนี่ย
ถ้าอยากกินนะคะติดต่อไปทางพี่มั่วได้เลยค่ะพี่มั่วเขามีขายอยู่นะคะ
อ๋อ ทางเพจจอมยุทธมั่วเลยเนาะ
ได้
โอเค จบเพียงเท่านี้ขอไปกินด้วยแล้วนะครับรอไม่ไหวแล้ว
โอ้ลูกเขาจะไป
ไอ้บัวตามไม่ยอมว่า ไอ้บัวต้องเป็นคนส่งว่า